สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel Kuroneko Yuriya คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปตกปลาในเกม Coral Island กัน เราจะแบ่งปลาในฤดูร้อนเป็น 6 กลุ่มตามความสำคัญ กลุ่ม 1 2 3 คือปลาที่เจอเฉพาะฤดูร้อนเท่านั้น กลุ่ม 4 5 คือปลาในสภาพอากาศที่เฉพาะเจาะจง ให้กลุ่มสุดท้ายเจอในทุกสภาพอากาศ มาเริ่มกันที่ตัวแรก Bluegill ตกได้ในเฉพาะฤดูร้อนเท่านั้นครับ ถ้าพลาดปีแรกไปแล้วก็ปี 2 มีขายที่ Beach Shack อยู่ ในจุดนี้เป็นแม่น้ำกลางเมือง ต้องเล็งองศาดีๆหน่อยให้เหยื่อหย่อนไปโดนน้ำนะ อีกจุดหนึ่งคือทะเลสาบครับ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกก็ตกเจ้า Bluegill นี้ได้เหมือนกัน Great White Shark ฉลามขาว ปลา legendary ที่เจอเฉพาะของสัปดาห์แรกของฤดูร้อนเท่านั้น ในปีแรกเนี่ยไม่แนะนำให้พยายามไปตกนะครับ เพราะมันตกยาก ควรมีเบ็ดขั้นม่วงออสเมียมก่อนถึงจะมีแรงดึงสู้กับมันไหว อย่างผมเนี่ยก็มาตกตอนปี 2นี่แหละ ปีแรกปล่อยผ่านเลยพวกปลา legendary ตกไม่ไหวจริงๆ Legendary ตัวที่2 Raja Ampat Shark ไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาไทยชื่ออะไรเหมือนกัน เจอได้ที่ Lookout ต้องใช้แรงเหวี่ยงเบ็ดระดับ 6 กับเหยื่อขั้น Large ถึงจะมีโอกาสเจอเจ้านี่ ตัวถัดมาปลากระเบน ใน patch ใหม่เนี่ยสามารถตกได้ใน Deep Forest ได้แล้วด้วย แต่ว่า patch เก่าๆจะเจอเฉพาะวันที่ 15-28 ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อน ในคลิปนี้ก็เป็นการลองตกที่ Deep Forest ครั้งแรก ลองปุ๊บก็เจอปั๊บเลยโชคดี สำหรับคนที่ยังไม่ปลด Deep Forest นะครับ ก็สามารถมาตกที่แม่น้ำป่าตรงนี้ได้ Legendary อีกตัวปลาไหลโมเล่เป็นปลาที่จำเป็นต้องใช้ถวายพันธุ์ปลาหายากด้วย อยู่ในช่วง ของสัปดาห์สุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน แนะนำว่าสำหรับคนอยากปลดล็อกพันธุ์ไวๆก็เก็บ skill ตกปลาอัปเดตเรื่อยๆในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน ช่วง 15-28 ก็มาเก็บตกเจ้านี่กัน Sturgeon ขอ reuse ภาพตอนฤดูหนาวมาใช้หน่อย <laughs> เป็นปลากลุ่มที่ 4 เจอเฉพาะฝนกับพายุเท่านั้น เป็นปลาที่ใช้ถวายพานด้วยเช่นกัน แนะนำว่าต้องหาให้ได้ภายใน ปีแรกถ้าเป็นสายแบบรีบปลดล็อกพานนะ แนะนำเป็ดออสเมียมกับเหยื่อกับงาครับ ตัวต่อมา Snakehead อย่าจำสับสนกับ Giant Snakehead นะครับ ในฤดูร้อนมีปลาหัวงู2ตัว ซึ่ง การเจอต่างกัน Snakehead เนี่ยเจอเฉพาะตอนฝนกับพายุ ส่วน Giant Snakehead จะเจอตอนแดดกับลม เจ้า Snakehead เนี่ยจะเจอเฉพาะทะเลสาบเท่านั้นด้วยครับ มันเป็นปลาขนาดกลาง ถ้าใช้เหยื่อขนาดกลางจะมีโอกาสเจอเพิ่มขึ้น ตัวต่อมาปลาดุก เป็นปลาที่ใช้ขยายพันธุ์ปลาน้ำจืด ก็มาตกในแม่น้ำป่านี่ครับ หรือถ้าขี้เกียจตกคุ้ยขยะเปิดไปเรื่อยๆ มีโอกาสเจอ 3% ในฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อน นอกจากจุดนี้แล้วก็มีบ่อน้ำข้างบ้านกับ นาข้าว แต่ของจุดนี้ผมก็ไม่เคยไปตกเหมือนกันนะ Golden Gar หนึ่งในปลาที่ตกได้เฉพาะในฤดูร้อน แต่ว่าจะออกมาเฉพาะวันที่มีพายุ กับฝนตกเท่านั้น แต่ข้อดีคือตกได้ทั้งวัน ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาตอนฝนตกตอนพายุ เมื่อกี้คือคลิปตอนตกช่วงพายุเข้า คนนี้เป็นช่วงตอนฝนตกครับ ก็นอกจากทะเลสาบนี้แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ตกได้ ก็คือแม่น้ำฟาร์ม แม่น้ำฟาร์มก็จะอยู่ทางขวาของฟาร์มเรา ถ้าเรียกตามพิกัดจับแมลงก็จะเรียกว่า Garden Lane ปลากลุ่มที่5 ปลาที่เจอใกล้ตอนแดดออกกับลม เป็นสภาพอากาศที่ทั่วไปมาก ปลา Cod นี่ก็จะเจอเฉพาะตอน ค่ำตรงปากแม่น้ำจุดนี้เท่านั้น ตกในฤดูร้อนไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ฤดูใบไม้ร่วงกับหนาวก็มีโอกาสตกได้ แถมคุ้ยถังขยะเจอด้วย 3% ในฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาว ตัวต่อมาปลาการ์ตูน เจอได้ในฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อน พิกัดท่าเรือ ช่วงบ่ายเย็นค่ำ เป็นปลา common very easy ขนาด small ไม่ต้องเหวี่ยงเบ็ดขั้น 6 นิ้วได้นะจริงๆ แต่ว่าถ้าเหวี่ยงขั้น 6 อ่ะจะลดโอกาสการเจอขยะลงไปมาก แต่มันก็จะลดโอกาสเจอปลาขนาด small ด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็ ลองตกเล่นดูครับ จะเหวี่ยงขั้น 1 หรือขั้น 6 ก็ได้ แต่ใส่เบ็ด ใส่เหยื่อเบ็ด small จะเพิ่มโอกาสเจอมากขึ้น ตัวต่อมา Giant Snakehead เจอที่แม่น้ำในเมืองกับแม่น้ำในป่า คนละจุดกับ Snakehead ตัวเมื่อกี้ที่เจอเฉพาะแค่ทะเลสาบนะครับ ตอนทำข้อมูลเนี่ยผมก็สับสนเหมือนกันว่าไอ้ของคนเนี้ย มันเป็นตัวเดียวกันหรือคนละตัวเพราะชื่อ Snakehead เหมือนกัน ให้ feel แบบ Snakehead ตัวเล็กอยู่กับทะเลสาบแต่พอเป็น Giant ตัวใหญ่แล้วก็ออกมาตรงแม่น้ำยังไงอย่างนั้นเลย กลุ่มที่ 6 เจอทุกสภาพอากาศ เปิดตัวด้วย Barracuda หนึ่งใน ปลาที่ ผมชอบนะ ชื่อเท่ดี ชื่อเหมือนแบบมังกรยังไงไม่รู้ <laughs> อันนี้คิดไปเองนะ เป็นปลาที่ตกได้3ฤดูยกเว้นฤดูหนาว เรียกว่าหาง่าย หาง่ายมากเลยนะ ไม่ใช่ตัวที่ต้องรีบไปหาเท่าไหร่ ไว้ตกตอนช่วงท้ายฤดูก็ยังได้เลยครับ อันนี้พิกัดตกอีกที่หนึ่งนอกจากชายหาดก็เป็น ท่าเรือ ตรงท่าเรือเนี้ยเวียงบทอะไรอะเวียงเบ็ดขั้น 6 มีโอกาสเจอฉลามด้วย กันนั้นก็มาตกที่นี่ ก็ คุ้มดีมั้ง หา legendary ไปถ้าไม่เจอก็เจอ Barracuda ไปขาย ถึงมันจะถูกก็เหอะ ตัวต่อมาปลาชุบชุบ <laughs> น้องปลาชุบของเราเจอฤดูร้อนกับฤดูหนาว เพราะว่ามันเจอได้ หลายจุดก็เลยขอหั่นตีอย่างนี้ไปเลย ทะเลสาบฝนพายุก็เจอได้ ตอนค่ำๆแม่น้ำเมืองก็เจอได้ เป็นปลาที่หาง่าย ตัวต่อมาปลาทอง เจอที่แม่น้ำป่าทะเลสาบแม่น้ำฟาร์ม ทุกวัน ไม่ถึงทั้งวัน <laughs> ทุกสภาพอากาศ รวมกันกลายเป็นทุกวันเฉย ก็เหมือนกับเจ้าชุบขอแบ่งตีเพื่อให้เห็นการตกในทะเลสาบกับแม่น้ำป่า ในสภาพอากาศฝนตกพายุหรือตอนแดดออก Grouper ทั้งวันทุกสภาพอากาศ ข้างเรือกับปากแม่น้ำ แล้วก็ทางเข้าถ้ำก็คือเข้าไปในเหมืองอ่ะจะมีแม่น้ำอยู่ ก่อนเข้าเมืองกลางๆตรงนั้นก็ตกได้ครับ ไอ้ grouper เนี่ยไปค้น มาแล้วมันแปลได้ทั้งปลาหมอทะเลกับปลาเก๋า ก็เลยไม่รู้ว่าเกมนี้เขาอยากให้ grouper ตัวเนี้ยเป็น ปลาอะไรกันแน่ แต่ก็ ราคาดีอยู่มั้ง <laughs> ปกติไม่ได้เล่นไก่ตกปลาหาตังก็เลยไม่รู้ว่าราคามันดีหรือเปล่า ตัวต่อมาปลานกแก้ว ใช้ภาพรียูสจากคลิปตกปลาฤดูหนาว เจอที่ลูกเอากับชายหาด ตัวต่อมาปลาโค้ย เจอที่ทะเลสาบแม่น้ำในเมืองแล้วก็แม่น้ำทางเข้าเมือง จำเป็นต่อการถวายปลา น้ำจืด แต่ที่ต้องถวายพานเนี่ยต้องเป็นระดับดาวเงินขึ้นไปเท่านั้นด้วยนะ อันนี้ก็คือแม่น้ำเมือง ที่ผมบอก แหล่งน้ำทางเข้าเมือง ผมลองแล้วว่าตกที่เนี่ยได้ปลาโค้ยง่ายมาก จุดอื่นเดี๋ยวกว่าจะตกเจอเนี่ยนานนาน อีกที่กับที่ตกเจอครับทะเลสาบตอน พายุเข้า ตัวต่อมาปลาสิงโต เจอที่ ทางเข้าบ้านยักษ์ พิกัดตกปลาจะเรียกว่า Ocean Forest แล้วก็ชายหาด เป็นปลาที่ต้องใช้สวายพานปลาน้ำเค็มด้วย ก็ควรหาตกกันไว้ ปลดล็อกเต่าแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นมาก มีการวาร์ป มีนู่นนี่นั่น ตัวต่อมาหมึกหมึกหมึก อยู่ท่าเรือกับชายหาด ไม่เจอเจ้าหมึกแดงนี่แค่ฤดูหนาวเท่านั้น หมึกอีกชนิดหนึ่ง เจ้าตัวนี้เจอแค่ลูกเอาที่เดียว ตกได้ในฤดูร้อนกับใบไม้ร่วง ก็ ครบแล้วนะครับสำหรับคลิปตกปลา ฤดูร้อนในเกม Coral Island นี้ จริงๆอาจจะมีปลาบางชนิดที่ผมข้อมูลตกหล่นไปบ้าง เพราะ ผมเล่นล่าสุดอะยังไม่มีแพทซาวาน่า แล้วพอซาวาน่ามาปั๊บ ปลาหลายตัวเลยตกในซาวาน่าได้ อย่างอาราไพมาเนี่ย ไม่ก็จำเป็นต้องไป กระบี้กระพันไล่ตกในฤดูของมันละ แล้วก็เหมือนกับรีฟอร์เรก็ตกปลา Legendary ได้ด้วยนะ แล้วหลายตัวก็ปรับการตกที่ทำให้ผู้เล่นใหม่ตกปลา ง่ายขึ้นนะ ดังนั้นข้อมูลในคลิปนี้เลยอาจจะเป็นข้อมูลแพทเก่าไปบ้าง หากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ เข้ามาคอมเมนต์แจ้งกันได้นะครับ ผมจะได้ เรียนรู้ไปด้วยกัน อะไรประมาณนั้น เอาละ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปจับแมลงฤดูร้อน บ๊ายบาย อ๋อ ลืม <laughs> ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บาย รอบสองแล้ว <laughs>